โอ้พระผู้เป็นเจ้าท่านท่านดันอิจิโร่
เรอา เรอาเออ
ท่านดันอิจิโร่
โล่งอกไปที ลูกยังมีชีวิตอยู่สินะ แต่ว่าเลือดเต็มตัวไปหมดเลยนะ เอาละไปโรงพยาบาลกันเถอะลูกเออ
มีอะไรเหรอคะคุณพ่อ
ชีพจรไม่เห็นเต้นเลย แบบนี้มันเหมือนกับเออ
<laughs>
เออ
ใช่ หนูตายไปแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ได้เกิดใหม่แล้วด้วย
หมายความว่ายังไงนะ เดี๋ยวก่อนอย่าไปเลยนะลูก เรอาของพ่อ
ไม่ค่ะ ตอนนี้หนูน่ะไม่ใช่ลูกสาวของคุณอีกแล้ว
เออ เออเออ
ทำไมนั่นเหรอ ก็เพราะว่า หนูไม่ใช่มนุษย์อีกแล้วยังไงล่ะคะ
เออเออ
<laughs>
เออเออ เออ เออ ทำไมถึง เป็นแบบนี้
眠れない夜に聞いた物語が絵空事だとしたら
ซังกะเรอา
永遠を知るより快楽を求めて今を悔やんでしまうのは心の深くに住み着いた影から逃げるためだとしたら、それでもあたしはあたしを愛していられるなら、半分に割れた太陽が朝を連れてきて、闇になれた神経をじわり刺激する。置き忘れたのないはあえてそのままで、シナリオの消えた物語だ。自由に自由に舵を取ってもっと高くへ舞い上がっ
นี่รู้หรือเปล่าคะ
อะไรเหรอ
หมูนี่ที่คุณเรอาออกไปข้างนอกนะ
ตอนที่สี่ เด็กผู้หญิงธรรมดา
ดูเหมือนว่าจะไปหาผู้ชายละ
เก่าแล้วจ้ะฉันจะบอกข่าวใหม่ล่าสุดให้เอาไหม
เฮ้ข่าวอะไรเหรอคะ
ท่านเรอาน่ะหนีออกจากบ้านไปแล้ว
เฮ้
ไม่จริงนะ
หมายความว่ายัง
เออ
อุ๊ย
ไงเนี่ย
ฮะ เออเออ้
เอ ย
ท่านอาเรียกลับมาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้วเหรอคะ
หมายความว่าไงที่ว่าเรอาหนีออกจากบ้าน
เออ พอท่านดันอิจิโร่กลับมาถึงบ้านท่านก็พูดว่าเรอาจากไปแล้วนะคะ
แล้วเขาล่ะ
คือว่าตั้งแต่กลับมาท่านก็ยังไม่ออกมาจากห้องอาบน้ำเลยนะคะ
ห้องอาบน้ำเหรอ หลีไป
เออ
พวกเธอก็อย่ามัวแต่อู้งานสิถ้าว่างมากก็ไปทำสวนไป กลิ่นเหล้าหึงตั้งแต่หัววันเชียวอะ
ก็โฮสคลับสมัยเนี้ยเขาเปิดตอนกลางวันด้วยนี่นา
โฮสคลับเหรอ
โธ่เอ้ยก็ท่านดันอิจิโร่ไม่เคยสนใจเธอเลยนี่คงอัดอั้นหลายอย่างเลยแหละ
ฮะ
เออ
เออ เออ
นี่คุณ หมายความว่ายังไงที่ว่าเรอาหนีออกจากบ้านอะ
ตายแล้วแท้ๆแต่กลับลุกขึ้นมาได้
ฮะ
พอลุกขึ้นมาแล้ว เธอก็เดินจากฉันไปทันทีเลย
พูดอะไรของคุณน่ะ ถ้าปล่อยให้ลูกสาวหนีออกจากบ้านไปอย่างนี้น่ะ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนของฉันมันก็หมดกันนะสิ แล้วรู้หรือเปล่าว่าเรอาไปไหน
ผมคิดว่าคุณหนูอาจจะอยู่กับนักเรียนชายโรงเรียนชิโยที่ชื่อฟุรุยะก็ได้ครับ
ฟูรุยะเหรอมันเป็นใครกันอะ
ฟู รุยะ ใช่แล้ว เจ้านั่นแหละ ผู้ชายคนนั้นแหละที่เป็นคนล่อลวงเรอา ผู้ชายคนนั้นคือต้นตอแห่งความชั่วร้าย ฟุรุยะ รอก่อนนะเรอาพ่อจะปลดปล่อยลูกจากเจ้านั่น และใช้ความรักของพ่อชำระร่างกายและจิตใจของลูกให้บริสุทธิ์อีกครั้ง
โรงเรียนสตรีมัธยมปลายซังกะ มีวิชาพิเศษที่เรียกว่าเข็มจิตอยู่ด้วย มันคือช่วงเวลาสิบนาทีก่อนที่จะเริ่มเรียนวิชาแรก นักเรียนทั้งโรงเรียนจะต้องใช้เข็มกับด้ายเย็บผ้าไปเรื่อยๆ นี่ไม่ใช่แค่การฝึกเย็บปักถักร้อยหรอกนะ แต่มันถือเป็นการฝึกสมาธิและขัดเกลาจิตใจ ซึ่งจะต้องปฏิบัติเป็นประจำทุกเช้าเลยล่ะ
และตัวฉันก็ฝึกเข็มจิตที่ว่าเป็นประจำทุกเช้าตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กๆก่อนจะเข้าโรงเรียนอนุบาลซะอีกค่ะ
อ๋อเข้าใจละเพราะอย่างนี้เองสินะเธอถึงเย็บแผลให้ตัวเองได้สบายๆ บ้าไปใหญ่แล้ว
อ๋อช่วยกดแน่นๆหน่อยสิคะ
เออ อ๋อ
อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วล่ะ
อ่า
ไม่รู้สึกเจ็บเนี่ยดีจังเลยนะคะ
นี่
อ๋อ
นี่เธอเธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองตายไปแล้วนะ
เออ
เนื้อตัวก็เย็นเฉียบ ชีพจรก็ไม่เต้นม่านตาก็ขยายเต็มที่แล้วทำไมยังหัวเราะได้อีกล่ะ
ก็เพราะ ก็เพราะเป็นครั้งแรก
อ๋อ
เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เข้ามาในห้องของเด็กผู้ชายก็เลย ดีใจนะคะ
หา
เฮ้ย จบสักทีจบสักที
รุ่นพี่ร้านเกาะ
ฮะ
ขากลับพวกเราไปแวะทานของหวานด้วยกันไหมคะ ฉันไปเจอคาเฟ่กลางแจ้งน่ารักน่ารักเข้านะคะ
โทษนะวันนี้ฉันอยากจะรีบกลับบ้านนะจ๊ะ
อ้าวเหรอคะเสียดายจัง
หน่อยเจ้าจิฮิโร่ ถึงจะตามจับบาบูจังอยู่ก็เถอะแต่บังอาจทิ้งฉันไว้ในท่อแคบๆแบบนั้นน่ะให้อภัยไม่ได้เลย จะบิดให้ตายเลยคือดู
เฮ้ บิดอะไรงั้นเหรอคะ
อะ อ้าเปล่าเปล่าจะไม่มีอะไรแล้วจ้า
หืม
ยามเย็นหลังฝนตกเนี่ยดีจังเลยนะคะ ฮ่า ฮ่า
อย่าบอกนะว่าวันนี้ยายนี่จะเออไม่สิคงไม่ได้มาอาศัยอยู่บ้านเราตลอดไปหรอกนะ
นี่นี่ฟุริยะคุงเห็นหรือเปล่า
เออไม่เห็นอะไรเลย
นั่นไงบนต้นไม้ต้นนั้นไงบาบูจัง
อ่ะอ้าว เอ๊ะ
นั่นไง
หืม อ๋อจริงด้วยแฮะ ให้ตายสิทำให้เป็นห่วงซะแทบแย่ นี่บาโบ
บาบู
ฮะ มีลูกตาดำเหมือนเดิมแล้ว
บาบู
บาบูจังร้องเหมือนมีอะไรติดอยู่ในจมูกเลยจะไม่เป็นไรเหรอคะ
อ๋อเป็นตั้งแต่ตอนพบกันครั้งแรกแล้ว เคยพาไปหาสัตวแพทย์แต่ก็รักษาไม่หายน่ะร้องเสียงอย่างนั้นตลอดเลยฉันถึงให้ชื่อบาบูไง
งั้นเหรอคะ
หน่อยสบายจริงนะไม่ได้รู้เลยว่าเราลำบากแค่ไหน
บาบู
เขาบอกว่าอยู่บนต้นไม้ต้นนี้สบายที่สุด
เอ๊ะ นี่เธอเข้าใจที่บาบูพูดด้วยเหรอ
ฉันแค่รู้สึกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ เนอะ
หรือว่าพวกเขาเพราะเป็นซอมบี้เหมือนกันเลยมีบางอย่างที่สื่อถึงกันได้งั้นเหรอ ว่าแต่ว่าถึงจะกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วแต่นิสัยยังเหมือนเดิมเปียบเลยฮะ
ฮะ อะไรเหรอคะ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร
อ๋อพอรู้แล้วล่ะ ฉันควรจะทำท่าทางให้สมกับเป็นซอมบี้มากกว่านี้สินะคะ แบบนี้ที่ฟุริยะคุงชอบไง <laughs>
นะว่าตามตรงแค่นี้ก็โมเอะเกินพอแล้วล่ะนะ นี่เธอน่ะกลายเป็นซอมบี้ของจริงไปแล้วแท้ๆไม่กลุ้มใจบ้างเลยเหรอ
ค่ะ ยังไงฟุริยะคุงก็ยินดีรับผิดชอบอยู่แล้วนี่
เอ้ย
<laughs>
เออว่าไงดีล่ะไอ้ที่ว่าต้องรับผิดชอบเนี่ยเธออยากให้ฉันทำอะไรยังไงกันแน่เหรอ
เอ๊ะ
ถ้าเป็นการรับผิดชอบแบบทั่วไปแล้วก็
เออเออนั่นสินะ ก็อย่างเช่นออกไปเดินช้อปปิ้งด้วยกันไปเดินเที่ยวหอศิลป์ด้วยกัน
หา
อ่าแล้วก็ต้องไปดูหนังซอมบี้ด้วยนะคะเออส่วนอย่างอื่นก็ จริงด้วยสวนสนุกไงส่วนหน้าร้อนก็ไปเที่ยวงานวัดกันนะคะ
เธอพูดอะไรเนี่ยถ้าทำแบบนั้นมันก็เป็นแค่
ทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่ฉันไม่เคยได้ทำมาก่อน ช่วยทำให้ฉันมีประสบการณ์แบบเด็กผู้หญิงธรรมดาด้วยเถอะนะคะ
เออนี่ เธอเป็นซอมบี้ไปแล้วนะประสบการณ์แบบเด็กผู้หญิงธรรมดาคงจะ
เอ๊ะมันมีปัญหาตรงไหนเหรอไม่ได้งั้นเหรอ
เออเอออ้อย เออเปล่าก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้หรอกแรงเยอะเป็นบ้าเลยฮะ เออ
ฟุริยะคุง
เออเออเออ
คือฉัน
เออ
รู้สึกว่า
เออเออเฮ้ยจู่ๆก็
นี่นาย
หา
อ่ะ
จิฮิโร่ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ่ะ
ตายละวันโกะ
เพลอออกมาแล้วเหรอเมื่อเช้านี้บังอาจทิ้งฉันไว้ในนั้นได้นะ หืมนี่มีใครอยู่ในห้องด้วยหรือไง
เอ้ยเอ้ยไม่มีหรอกฉันอยู่คนเดียว
งั้นฉันจะขึ้นไปที่ห้องนะ
อ่ะ
ไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าจะคุยก็คุยข้างนอกเถอะ
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายก็มีเหตุผลส่วนตัวเหมือนกันละนะ
ป่านนี้แล้วถึงเจอหนังสือโป๊ในห้องนายฉันก็ไม่ตกใจหรอกนะ
เอานะรอตรงนั้นละ
จ้าจ้า
ฉันจะออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งเธออย่าออกจากห้องนะ
เออเออ
เข้าใจนะ
เออ
เอาล่ะเราไปคุยกันที่ริมแม่น้ำดีกว่านะ
นี่ทำไมต้องริมแม่น้ำด้วยอ่ะ
เอาเถอะนะเอาเถอะนะรีบไปแล้ว
เฮ้ยอะไรเล่า
เมื่อกี้ เรา คิดจะทำอะไรกับฟุรุยะคุงกันนะ ความรู้สึกแบบนี้มัน
ขอโทษนะฉันลืมซะสนิทแล้วว่าทิ้งเธอเอาไว้ที่นั่นนะ
ลืมซะสนิทอย่างนั้นเหรอ
เออไอ้เบาเบาเอ้ย
คำแก้ตัวมีแค่นี้เนี่ยนะยิ่งฟังยิ่งหงุดหงิดจริงๆเลยอ่ะเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยจะผิดไปแล้วจะผิดไปแล้วจริงๆเฮ้ย
เฮ้ย บาบูจังอ่ะ
ก็ปลอดภัยดีนะแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายคนอื่นด้วย โอ้ยโหดไอ้
เฮ้ย จริงๆเลย นายหัดพกมือถือซะบ้างสิ ในเวลาแบบนั้นน่ะมันลำบากจริงๆนะ
ไม่จำเป็นหรอกมือถือน่ะ
แล้วจากนี้ไปบาบูจังจะเป็นยังไงอ่ะกลายเป็นอมตะไปเลยเหรอ
ก็คงอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยฟุรุยะ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยคราวนี้ยาสึทากะเหรอ
ฟุรุยะ
เออเอ้ยเอ้ยอ๋อ
แกนะแก
อ๋อ
แนะนำเรียตันให้รู้จักบ้างสิครับ
หา
ฟุรุยะนายคือพระเจ้าของฉันนะแต่ทำไมไม่บอกกับฉันบ้างเล่าว่านายรู้จักกับเธอน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยเจ็บนะเฮ้ยพอแล้ว
อย่าแหยง
ใจร้ายใจดำขี้งกที่สุด
เฮ้ยพอไหมเล่า
ยาสึทากะ
เลยที่เก็บ
ปะโถไอ้
คุงสติแตกไป
เป็นคนเดียวอย่างนั้นเหรอ
โอ้
แล้วล่ะ
บ้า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 บ้
ยเจ็บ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 เจ็
นี่
า
บ
เรอานะหมายถึงคุณซังกะเรอาเหรอ
ใช่ใช่สังกาเรอาตันนั่นแหละ
โอ้ย เฮ้ย
โถ่ที่แท้ก็รู้จักกันหรอกเหรอแล้วทำไมเป็นถามฉันว่ารู้จักซังกะเรอาหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบ้า
เปล่าไม่ถึงกับรู้จักแค่เจอกันบางครั้งนะ
หน่อยนะแกเจอกันบางครั้งอย่างนั้นเหรอนี่มันเท่ากับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะ
แต่ข้ายังชั่วหน่อยนะนายไม่ได้สนใจแต่ซอมบี้สาวอย่างเดียวสินะ
พอแล้วเจ็บนะ เฮ้ยไม่หรอกซอมบี้สาวน่ะคือชีวิตของฉันเลยล่ะ ที่สำคัญอย่างนั้นก็ไม่ใช่ อะ
มีอะไรเหรอ
มันจะไม่ใช่ได้ไงล่ะ ตอนนี้ยายนั่นกลายเป็นซอมบี้สาวที่เราหลงไหลมาตลอดแล้วและซอมบี้สาวนั่นก็อยู่ในห้องของเราเฮ้ยเฮ้ยพอคิดดูแล้วนี่มันสถานการณ์ในฝันชัดๆเลย
ฮะยิ้มอะไรอยู่คนเดียวนั่นน่ะ
<laughs> เปล่ายิ้มซะหน่อย
ฟุรุยะคุงช้าจังเลย เธอคนนั้นเป็นใครกันนะ แถมใส่ชุดนักเรียนของโรงเรียนซังกะด้วย ท่าทางสนิทสนมกันมากเลย แปลว่าเธอกับฟุรุยะคุง
ป่านนี้แล้วถึงเจอหนังสือโป๊ในห้องนายฉันก็ไม่ตกใจหรอกนะ
จริงสิ รู้สึกว่าจะไม่มีใครอยู่บ้านนะ อะ ซอมบี้เนี่ยถึงจะโดนน้ำก็ไม่เป็นไร สินะ อะไรนะ รู้สึกแปลกๆอะรู้แล้ว เราไม่รู้สึกถึงอุณหภูมิได้เอง แต่ก็แปลกตาดีจัง เพิ่งจะเคยอาบน้ำในห้องน้ำเล็กๆเป็นครั้งแรกเลย หืม นี่มันอะไรเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรนะ่ะ แข็งนิดๆแต่ก็ยืดหยุ่นดี หรือว่าจะเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ออกกำลังแบบนี้ ฮะ อะ อะ
อืม
คือว่า
อืมอืม
เอ๊ะ มีคนอยู่ด้วยเหรอ
เอ้ย
อะ
ซาดะซาดะใช่ไหมเนี่ยโอ้ยซาดะซาดะงั้นเหรอเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วอย่างนั้นเหรอเงยอ่ะ
อะ อะ อะคือคือ
เนี่ยซาดะนี่ฉันทำผิดต่อเธอ
คือว่าหนูน่ะอ๋อผิดคนแล้วล่ะค่ะ
กลับมาแล้ว
ซาดะ เนี่ยเออเออ
เป็นอะไรไปคะคุณปู่
เขาฟื้นขึ้นมาแล้วนะสิ ตอนนี้ซาดะฟื้นคืนชีพแล้วกลับมาหาปู่อีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะ
หนูไม่รู้หรอกนะว่าฟื้นจริงหรือไม่จริงแต่ว่าคุณย่าที่เสียไปน่ะชื่อคิโยะต่างหากไม่ใช่ซาดะ
อ้าว อย่างนั้นหรอกเหรอ เอ๊ะนี่ฉันทำอะไรอยู่เนี่ย
ให้ตายสิ
หวังว่าความจะยังไม่แตกนะ ถึงเวลาทานอาหารค่ำกับคุณพ่อแล้วสิ แต่ว่าตอนนี้ เราอยู่บ้านคนอื่นแถมยังอยู่ในห้องของเด็กผู้ชายอีกต่างหาก วันนี้เกิดอะไรขึ้นตั้งหลายเรื่องแน่ ในที่สุดฉันก็ได้เป็นอิสระสักที <laughs> แล้วก็จะเป็นอิสระ อย่างนี้ ตลอดไป
กว่าจะเอาตัวรอดมาได้ แต่ว่าเจ้ายาสึทากะนี่มันตื้อสุดๆเลยแฮะ มีพลังเหลือเฟือขนาดนั้นน่าจะเอาไปใช้ทำอย่างอื่นมากกว่า
อ้าวว่าไงพี่กับข้าววันนี้เป็นเครื่องในสัตว์ตุ๋นหม้อไฟนะรอแป๊บเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
อ๋อโทษนะพี่ไม่ค่อยอยากอาหารน่ะ
ฮะ
ถ้าทางเมโรจะยังไม่รู้เรื่อง
อืม
โทษทีกลับมาชะเออ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
หงี เออ เฮ้ยนี่เธอทำไมถึงอยู่ในสภาพนี้อ่ะ
ขอโทษนะคะฉันยืมใช้ห้องอาบน้ำ
ว่าแต่ยังเปียกอยู่เลยไม่ใช่เหรอเนี่ย เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก
อ่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเป็นซอมบี้นะไม่เป็นหวัดอยู่แล้ว
อ๋องั้นเหรอ ฮะเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยเฮ้ยบทสนทนาเมื่อกี้มัน บทสนทนาสุดโมเอะกับซอมบี้สาวที่เราใฝ่ฝันถึงมาตลอดไม่ใช่เหรอ เออ เออถ้าถ้างั้น ก็ไม่มีทางท้องเสียด้วยสินะ
อ่า ฉันเป็นซอมบี้นะตอนนี้ท้องก็แตกอยู่แล้วด้วยค่ะ
หยุดไม่ได้แล้วหยุดไม่ได้แล้วหยุดไม่ได้แล้ว
อ่าฟูริยะคุง
เออ เออขอโทษที ไม่นึกว่าความฝันจะเป็นจริงฉันเลยลืมตัวไปหน่อยนะ ว่าแต่เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าสักทีดิ
อืม คือว่าเรื่องนั้น จริงๆตอนนี้ฉันขยับตัวไม่ค่อยจะได้ ดูเหมือนว่า ร่างกายจะเริ่มแข็งตัวแล้วอะค่ะ
ฮะ แข็งตัวอย่างนั้นเหรอ เพราะงั้นเองเหรอถึงได้พูดไม่ค่อยชัดอะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
อะไรกันเนอะ อย่าบอกนะว่ายานั่นมันหมดฤทธิ์แล้ว ขอจับตัวหน่อยนะ เออ หรือว่านี่จะเป็นการแข็งตัวของศพ
การแข็งตัวของศพเหรอ
เออคิดว่างั้นนะ ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเรื่องปกตินะ
อืม สมเป็นฟูริยะ คุง รู้ละเอียดจัง
เออ เพราะเรอาดูร่าเริงตลอดเวลาเราเลยไม่ได้สังเกตเลย ถึงจะมีสติครบแต่ร่างกายของเธอก็อยู่ในสภาพเดียวกับคนที่ตายไปแล้วนั่นละ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเรอาก็ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ ร่างกายก็จะค่อยๆเน่าเปื่อยไปเรื่อยๆ เพียงไม่ถึงหนึ่งเดือนก็จะเหลือแต่กระดูก เราต้องทำอะไรสักอย่าง
ช่วยทำให้ฉันมีประสบการณ์แบบเด็กผู้หญิงธรรมดาด้วยเถอะนะคะ
เราต้อง ปกป้องร่างกาย ของเรอาให้ได้
一つだけ叶うのなら、君の手の中揺れる小さな花でいたい。初めて見る眩しいこの世界で、君ともしはぐれたとしてもきっと見つけ出して。目覚めたらそばにいるよ。明日も。
อะไรนะอยากให้จับแน่นกว่านี้เหรอ หมายความว่ายังไงกันน่ะเฮ้ บุคลิกมันไม่ใช่เหรอ จะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะก็แสดงให้เห็นอยู่ตรงหน้าแล้วนี่ไง สังกาเรอาตอนต่อไปตอนที่ห้า สิ่งที่เรียกว่าซอมบี้ อย่าลืมดูนะทุกคน ทางฉันอุตส่าห์ยอมรับแล้วแท้ๆเชียวเล่นมาพูดจาขัดคอกันอย่างนี้ก็แย่นะสิ